พาคุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวในการแข่งขันกีฬาเทคบอลบ้างนะครับ แม้ว่านักกีฬาไทยจะไม่ได้ไปแข่งขันในรายการนี้ แต่ก็เอามาอัปเดตกันสักหน่อยครับ นี่คือการแข่งขันเทคบอลทัวร์ รายการสุดท้ายของปีนี้นะครับ การแข่งขันที่เมืองลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาครับ แข่งขันกันไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพิ่งจะเสร็จสิ้นลงไปครับ ก็มาดูการแข่งขันในประเภทคู่ผสมครับวันนี้คู่ชิงก็ยังเป็นฮังการีเจอกันเองเหมือนเดิมครับ ปลัดคัสจับคู่กับกาเบรียโคต้าครับมาเจอกับคู่นี้ครับ ซาบาบันยิชแล้วก็คริสติน่าแอ็กซ์นะครับ บันยิชกับแอ็กซ์นี่ เพิ่งจะมาจับคู่กันได้ไม่นานนี้นะครับก่อนหน้านี้จับคู่กับจานิเซครับ แต่ว่ารอบนี้บันยิกมาจับคู่กับแอ็กซ์ส่วนบลัดแคทก็ปกติเนี่ยเป็นคู่หูในประเภท ชายคู่กับบันยิกนี่แหละครับวันนี้มาเจอกันเองก็ไม่มีใครยอมใครกันแน่นอนครับนี่คือเซตแรกนะครับเสมอกันเก้าเท่าถือว่า สู้กันสนุกเลยครับ เสิร์ฟจังหวะนี้บันยิก โอ้โหจิ้มเบาๆทันไหมไม่ทันแล้วก็ได้เซตแรกไปก่อนครับนี่ฮะคำรามเลยครับบันยิก สะใจครับ ยังเดินหน้ากวาดแชมป์อย่างต่อเนื่องครับนี่คือนักกีฬา จากฮังการีที่ยังไม่แพ้ไทยเลยนะครับบันยิก ดูจังหวะนี้ต้องแก้ไข โอ้โห ยังเหนียวครับเนี่ยฮะต้นตำรับเล่นกันเองสู้กันสนุกอยู่แล้วโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ แดดแยงตาหรือเปล่าครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับนี่ครับเซ็งตัวเองครับ แต่ว่าในเซตที่สองเนี่ยคู่ของคัทแล้วก็โคต้าในเสื้อสีชมพูนี่มาเอาคืนได้นะครับ ชนะไป สิบสองต่อแปด ต้องไปเล่นกันในเซตตัดสินครับ ถือว่าเป็นประเภทคู่ผสมที่สู้สนุกเลยครับเนี่ยฮะยังตึงอยู่ครับเสมอกันแปดเท่าเล่นกันแต้มกันเบียดเลยครับ พักด้วยหน้าขาเบาๆบันยิกยังทันแล้วก็เขี่ยคืนสไตล์ฮังการีนี่มีทั้งบูทั้งบุญครับ หนักบ้างเบาบ้างสลับกันไป บันยิกแก้ไขจังหวะนี้แรลลี่กันมันเลยครับ คัดโอ้โหลูกนี้ได้ไหม โต้ยังอยู่ สุดท้ายไหลจังหวะนี้ครับขอ challenge เลยครับบันยิก แล้วก็เถียงกันมันเลยครับนี่ครับต้นตำรับมาเล่นกันเองแม่นเรื่องของกติกาแต่ว่าสุดท้ายเป็นแต้มของ คู่ของแคทกับโคตาครับ น่าผมออกเสียงเป็นคนญี่ปุ่นเลยน่าจะโคต้านะไม่ใช่โคตาแต่ว่า จังหวะนี้ไหล่ขวาของ ทางฝั่งคริสเตียนาแอค น้ำหนักขาดไปนิดเดียวครับ ดูบันยิกจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นคู่ของแคทแล้วก็โคตะที่คว้าแชมป์ก่อนที่จะมาชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทย